อันนี้คือเป็นท่าเรือเก่าของวัดระฆังนะครับ สมเด็จพระอาจารย์โต แล้วก็ เมื่อเวลาน้ำลงจะมีศาลาไม้ผุดขึ้นมาได้ครับผม แต่เนื่องจากตอนนี้น้ำขึ้นสูง ไม่สามารถจะมองเห็นได้นะครับ
นี้เรามาอยู่กันที่ วัดระฆังโฆสิตาราม ที่บางกอกน้อย ริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีแลนด์มาร์คแห่งใหม่อยู่ที่วัดระฆังเนี่ยครับ ที่วัดระฆังโฆสิตาราม มีรูปปั้นองค์ใหญ่ยักษ์ ตั้งตระหง่าน ณ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นแลนด์มาร์คย่านฝั่งธนบุรี มีการปรับภูมิทัศน์รอบๆวัดใหม่ สวยงามกว่าเดิมมากครับ เราไปชมความงามขององค์รูปปั้นของท่านกันครับ